ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปพระเครื่องต่างๆนะครับในทีมผมครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามรับชมกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำพระ ผงของขวัญนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ แรกๆลองพิมพ์นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ จะไม่มีเลขยันนะครับ จะเป็นเนื้อผงนะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดไม่เคลือบนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะยุ่ยนะครับหลุดล่อนออกไปได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ เก็บรักษาอย่างดีนะครับอันนี้ก็ ครับหลุดลุ่ยหลุด ล่อนออกไปเยอะเลยทีนะครับได้มาใหม่ๆก็ยังคมชัดนะครับ ได้มาเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับเนาะ ให้มาจากเพื่อนนะครับซึ่งเป็นหลานของเจ้าอาวาสวัดที่ศรีบุญเรืองนะครับเนาะ น้องแถวอุดรแถว อะไรครับ อะไรแล้ว <laughs> จังหวัดอะไรนะที่แยกออกมาจากอุดร นั่นแหละครับ ก็ ท่านเสียนะครับก็ลูกหลานท่านก็ได้มรดกตกทอดมาครับก็ เขาให้มาครับ หลานก็ได้มาเป็นหลานเขยของผมนะครับก็ให้มาก็ได้เก็บรักษาไว้นะครับ ซึ่งก็เป็น พระของขวัญรุ่นแรกแรกนะครับของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเนาะ นี่ครับก็จะหนาหน่อยนะครับด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับก็จะไม่มีเลขยันนะครับเนาะ นี่ก็จะมีคราบหมากนะครับหรือลักนะครับ ก็ ทำไมใหม่ครับสวยเลยทีเดียวนะครับ เนื้อผงนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่คือรุ่นแรกแรกนะครับของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเนาะ มันจะไม่สวยมัน ที่เคลือบที่ มีเลขยันด้านหลังนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว FC เนาะ ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากมายก่ายกองนะครับ สำหรับ องค์นี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ แพงเช่นกันนะครับคงไม่มีใครกล้าเช่านะครับก็เก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตัวเองนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็เช่นเดิมนะครับคลิปสั้นๆนะครับ พอเป็นกระใสนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับ พระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกเลยนะครับตรงนี้นะครับ จะไม่มียันนั้นหลังนะครับเนาะ สวยทีเดียวนะครับ ครับเนาะนี่ครับนี่เห็นไหมครับ ข้ามน้ำหมากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับ รักษาไว้อย่างดีนะครับแต่ก็ยังว่านะครับ ไม่มีกล่องใส่นะครับก็หลุดล่อนออกไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับโดนน้ำไม่ได้เลยนะครับ หากชื่นชอบครับก็กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ หากสนใจอยากจะแบ่งปันนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0625439524 นะครับ ทุกองค์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ลงไว้ในคลิปนะครับ หากไม่ชื่นชอบนะครับไม่ชอบยังไงก็ผ่านนะครับเนาะไม่ดราม่านะครับเนาะ เรา ทำมาหากินกันนะครับเนาะ เราอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับเนาะ ถ้าชอบก็คุยกันนะครับ คุยกันสองคนนะครับคนซื้อกับคนขายนะครับ <laughs> เจ้าของพระกับคนอยากได้นะครับ คนอยากเป็นเจ้าของพระนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ ไม่ไหวก็ ผ่านนะครับ ตามนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ